สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับ พาพี่พาน้องมากินตำหอยแครงครับพี่น้อง 2 กิโล เบิ่งเด้อพี่น้อง หอยแครงใหม่ๆ แต่ว่าตำใส่ จักใส่หอยแครง จักใส่ <laughs> เครื่องตำ เอ้า 2 กิโล แกะนำ มีเปลือก ย่านพี่น้องว่าบ่แม่นหอยแครง <laughs> เอ้า แกล้มผักกาดครับ ได้ผักกาดหินน้อยมา พี่ผักกาดหินน้อยพี่น้อง กำลังงามๆ กับอันผักกาดจองนะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศเขียวๆ นำ ปัจจุบัน CG อีกซะแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่แม่นครับ มื้อนี้งดเสียงลมนะครับ บ่มีเสียงลมนะ เพราะว่าคือสิงดหลายมื้ออยู่ดอกมั้ง มา บ่เว้าหลายห่างพี่น้อง จวดๆ แซ่บๆ นำบ่าวท้าว มา โอ้ ส่งจวดอยู่ หัวกระเทียมโทนครับ ครับ มา บ่ได้กินหอยแครงมานี่โดนแล้ว ใส่น้ำกระเทียม ใส่น้ำกระเทียมดองนำ จั่งว่ามันหลาย โอ้ จวดคัก โอ้ เสียงรถ เอา อยู่ไกลถนนเติบอยู่ ประมาณ 3 กิโลเด้พี่น้อง แต่ว่าเสียงลม อันบ่แม่นเสียงลมอะ เสียงมันส่งมา เนาะ มีพี่น้องหลายท่านเพิ่นถามมาอยู่ บ่าวท้าวเล่นติ๊กต็อกบ่ บ่าวท้าวบ่ได้เล่นเด้อพี่น้องเด้อ เห็นนั่นเป็นของบ่าวท้าว แล้วก็เป็นภาษาเวียดนาม เพิ่นคัดลอกของบ่าวท้าวไปตั๊วพี่น้อง บ่าวท้าวบ่ได้เล่น <coughs> ผักกาดหินน้อยครับ ว่าคันแกะมาแล้ว ซดใส่ ซดใส่ กรุบๆ โลดพี่น้อง บ่ยากเด้ ใบมัน สิมีเสียงแมงฮ้องจักหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่าบรรยากาศยามมื้อแลง แมงกำลังเข้าฮังมัน <laughs> จ้วดคักเลยพี่น้อง จ้วดคักอีหลีพุ้นน่ะ เอาเบิ่ง กรุบๆ ดีครับ กระเทียมโทนนี่มันแบบรสชาติมันสิต่างกับกระเทียม ถามว่าต่างบ่ กลิ่นก็บ่ต่างพี่น้อง แต่ว่ามันสิกรอบนะ กรอบดี เอาเปลือกออกก่อน <laughs> จักใส่มาเฮ็ดหยังดอก อยากแกะออกบ่หลายหน่วยพี่น้อง พี่น้องเบิ่งว่ามันเป็นหอยแครงตั๊ว <laughs> เพราะว่ามันตำเข้ากับเครื่องแล้วมันโลด เอเล่ใส่กันเบิดโลด เดี๋ยวพี่น้องมาสิว่า ใส่หอยแครง แนมบ่เห็นเพิ่นว่า กับเครื่อง โอ้ย ยังอยู่ตัวนี้ เดี๋ยว ขออนุญาตพี่น้อง จัดสถานที่ ผู้ใด จัดหม่องก่อน จวดสดสะดวด จั่งคักพุ้นนะ ตะเว็นก็ค่อยค่ำเข้า ค่ำเข้า หินดังเด้อ <laughs> เอาเบิ่ง หินๆ จั่งคัก ขึ้นดังวันวาซาบิ โอ้ บ่วงนี่ประมาณ 10 หน่วย หน่วยบ่ใหญ่ ผักอันนี้ก็จะมันแซ่บพี่น้อง มันพอดี ลองเบิ่งผักกาด เขียวงามขนาด ผักกาด เกือบเลย <laughs> ใส่ยำเข้าไปนำนี่ ห้วย แข้ว คักพี่น้อง หลังจากใส่มาม่าเผ็ดมื้อนั้น โอ้ ความเผ็ดนี่บ่ค่อยนั่นปานใด <laughs> บ่แม่นมาม่าเด้อพี่น้อง เมนูหลังมาม่า <laughs> ความเผ็ดบ่ค่อยเผ็ดปานใด มืดเข้า มืดเข้าแล้วพี่น้อง เหลือสามอันผักนี่ กินแกล้มแนวมันแซ่บหลาย เอาทางผักกาด คืองามคักแท้ ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง <coughs> ลงหัวข้อ เจ้า เจ้า มันค่ำแล้ว <laughs> ค่ำมืดมาแล้ว พุ้นน่ะ มึงติพี่น้อง ผักกาด โอ้ ตอนส่วนหลาย ว้าย มืดวับวับเข้าแล้ว เจ้า เจ้า ข้าจะบอก ขมับ จวด แซ่บพี่น้อง โอ้ ค่ำมามื้อนี้ <coughs> มื้อนี้ต้นข้าวบ่ติง พี่น้องสิบ่ว่าบ่าวท้าวเฮ็ด CG บ่ <laughs> เอ้า บ่ได้ CG เด้อพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง หลกหญ้าก่อน เอาพี้ พี้ <laughs> ต้นข้าวต้นหญ้า เอา ให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องสิว่า CG นะครับ มันก็คือ CG อีหลีเด้อเนาะพี่น้องเนาะ เอา บ่าวท้าวบ่เคยเฮ็ด CG เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่เพิ่นแจ้งข่าวแจ้งข่าวนะครับ หลายๆ เรื่องนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้ก็มีหลายท่านเพิ่นถามนะครับ แฟนคลับพ้อหน้าก็ถาม เอ้า เห็นเจ้าในติ๊กต็อกอยู่ว่าซั่น ติ๊กต็อกคือติ๊กต็อกบ่ล่ะ <laughs> บ่าวท้าวบ่เคยเล่นเด้อพี่น้อง ที่เห็นคือบ่แม่นของบ่าวท้าวนะครับ เป็นภาษา <coughs> เวียดนามนะครับ เป็นภาษาเวียดนาม เพิ่นคัด เพิ่นก๊อปของบ่าวท้าวไป บ่แม่นของบ่าวท้าวเด้อครับเด้อ อ้าว เพิ่นถาม เอ้า ข้อยเห็นเจ้าในติ๊กต็อก เอ้า ผมบ่เคยเล่น เป็นโปรไฟล์บ่าวท้าวอย่างดี บ่แม่นนะครับ เอา กะขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะครับ สู่คู่สู่คน สำหรับคลิปนี้ ตำหอยแครงนะครับ โดนเติบแล้วครับ บ่ได้กินหอยแครง พอดีไปเห็นอยู่ตลาดก็เลยเอามาจัดลองเบิ่ง จวดคือเก่านะครับ แต่ว่าก็บ่จวดส่ำมันมาม่าเผ็ดมื้อนั้นพี่น้อง อู้ เผ็ดหลายครับมื้อ <laughs> เอา ฝากพี่ตอนน้อง มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ